เมื่อฝรั่งงง พนักงานยิมไทยเอาอาหารมาให้ แต่ทำไมคนให้ถึงเกรงใจคนรับ เชื่อไหมคะว่า บางครั้งซอฟต์พาวเวอร์ที่ทรงพลังที่สุดของประเทศไทย ไม่ใช่อาหาร ไม่ใช่ที่เที่ยว แต่มันคือหัวใจของคนธรรมดาธรรมดานี่แหละค่ะ วันนี้เราไปเจอเรื่องราวไวรัลใน TikTok ที่ฟังแล้วบอกเลยว่าใจฟูมากๆ เป็นเรื่องของชาวต่างชาติที่เพิ่งย้ายมาอยู่ไทยได้แค่สัปดาห์เดียว แต่กลับเจอเหตุการณ์ที่ทำให้เขาต้องประกาศว่า คนไทยคือคนที่ใจดีที่สุดเท่าที่เขาเคยเจอมา เรื่องมันมีอยู่ว่าพ่อหนุ่มต่างชาติคนนี้ เขาไปออกกำลังกายที่ยิมในช่วงตรุษจีนที่ผ่านมาค่ะ เขาเล่าว่ามีพนักงานคนหนึ่งที่พยายามฝึกภาษาอังกฤษกับเขา เดินหอบอาหารมาเต็มไม้เต็มมือเลย แล้วบอกว่าที่บ้านผมมีอาหารไหว้ตรุษจีนเหลือเยอะมาก เป็นของดีๆ ทั้งนั้น ผมอยากเอามาแบ่งให้คุณลองทาน แต่จุดที่ทำให้คลิปนี้ไวรัลไม่ใช่แค่การให้อาหารนะคะ แต่มันคือประโยคและท่าทีของพนักงานค่ะ ฝรั่งคนนี้เล่าด้วยความทึ่งว่า พนักงานพูดกับเขาในเชิงขออนุญาตว่า "If you would let me" หรือถ้าคุณจะยอมรับของพวกนี้ไว้ เขาบอกว่าท่าทางของพนักงานดูนอบน้อม ดูเกรงใจ ราวกับว่าถ้าเขายอมรับของ พนักงานจะเป็นฝ่ายรู้สึกขอบคุณซะเอง ทั้งที่จริง ๆ พนักงานเป็นคนให้นะ สำหรับเราคนไทยมันคือความเกรงใจใช่ไหมคะ เรากลัวไปรบกวนเขา เราไม่กล้ายัดเยียด แต่สำหรับชาวต่างชาติที่มาจากวัฒนธรรมที่ต่างกัน เขาบอกว่านี่คือสิ่งที่เขาไม่เคยเจอที่ไหนในโลกค่ะ การให้ที่ไม่หวังผลตอบแทน แถมยังให้เกียรติคนรับสุดๆ เขาบอกว่าเขาเพิ่งมาอยู่ไทยได้แค่อาทิตย์เดียว แต่ความช่วยเหลือเล็กๆ น้อยๆ แบบนี้แหละ ที่ถมทับกันจนทำให้เขารู้สึกว่าที่นี่คือบ้าน และแน่นอนค่ะว่าคลิปประทับใจแบบนี้ ชาวเน็ตทั่วโลกก็ไม่อยู่เฉย คอมเมนต์หลั่งไหลเข้ามาเยอะมาก แล้วต่างชาติเขาอึ้งกับวัฒนธรรมการให้ของเราขนาดไหน เดี๋ยวเราไปดูคอมเมนต์พร้อมๆ กันเลยค่ะ โดยเริ่มจากคอมเมนต์แรก คุณพูดว่า อร่อยจริงๆ ไม่รู้สะกดยังไงนะ เวลาที่อาหารมันอร่อยมากๆ ฉันเพิ่งได้ใช้คำนี้ครั้งแรกเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ที่นี่ได้ 4 สัปดาห์แล้ว ย้ายมาอยู่คนเดียวด้วยนะ แถมมากับแมวของฉันด้วย การย้ายมาอยู่คนเดียวมันไม่ง่ายเลย แต่ผู้คนที่นี่ ถึงแม้ใน TikTok ทุกคนจะพูดกันว่า คนไทยใจดี น่ารักมากแค่ไหน คุณจะไม่มีวันเข้าใจเลยว่ามันจริงแค่ไหน จนกว่าคุณได้มาถึงที่นี่เอง คอมเมนต์ต่อมา ฉันรักการได้อยู่ในประเทศไทย และผู้คนที่นี่ก็ใจดีมาก อย่างที่คุณบอกไว้จริงๆ ฉันรู้สึกเหมือนได้รับพร และรู้สึกขอบคุณสำหรับความใกล้ชิดแบบชุมชน ที่ฉันไม่ค่อยได้สัมผัสตอนอยู่ที่อเมริกา ขอให้คุณมีความสุขกับการเดินทางของคุณนะ คอมเมนต์ต่อมา นั่นเป็นเรื่องปกติที่นี่นะ ฉันก็ทำแบบนั้นเหมือนกัน ทุกปีในวันตรุษจีน ฉันจะเอาอาหารที่ไหว้เจ้าไปแบ่งให้เพื่อนร่วมงานเสมอ มันไม่ใช่อาหารเหลือนะ พวกเราเชื่อว่าอาหารเหล่านั้นจะนำโชคดีมาให้คน คอมเมนต์ต่อมา ในฐานะคนนิวยอร์กนะ ถ้ามีคนเดินถือถุงกับข้าวเข้ามาหาแบบนั้น ฉันจะคิดทันทีว่าเป็นมิจฉาชีพ หรือไม่ก็มาขอทิป ฉันต้องใช้เวลา 3 เดือนตอนอยู่เชียงใหม่ เพื่อล้างสมองตัวเอง แล้วยอมรับความจริงว่า บางครั้งผู้คนก็แค่อยากจะเป็นผู้ให้จริงๆ การเป็นผู้รับมันยากกว่าผู้ให้จริงๆ ถ้าคุณไม่ชินกับวัฒนธรรมแบบนี้ คอมเมนต์ต่อมา พวกคุณไม่เข้าใจมูลค่าของอาหารถุงนั่นหรอก นั่นมันของไหว้ตรุษจีนนะ ในบ้านคนไทยเชื้อสายจีน นั่นคืออาหารที่ดีที่สุดของปีเลยนะ เป็ดเอย หมูกรอบเอย ผลไม้แพงๆ เขาดูแลคนแปลกหน้าเหมือนเจ้าขุนมูลนายเลย ถ้าคนไทยแบ่งของไหว้ตรุษจีนให้คุณ แปลว่าคุณคือครอบครัวแล้วล่ะ คอมเมนต์ต่อมา เคยเจอคล้ายๆกัน ฉันพูดไทยไม่ได้ ป้าคนขายก็พูดอังกฤษไม่ได้ แกแถมผลไม้ให้ฉันถุงหนึ่ง แล้วชี้ที่หัวใจแก เราสื่อสารกันรู้เรื่องสมบูรณ์แบบ ความใจดีคือภาษาที่ทุกคนในไทยพูดคล่องปลอ คอมเมนต์ต่อมา บอกทีว่ามีขนมเทียน แป้งเหนียวเหนียวๆมีไส้ในใบตองมาด้วย อันนั้นน่ะคือตำนานเลยนะ ถ้าเขาให้ขนมเทียนนาย แปลว่าเขาชอบนายมาก เพราะมันทำโคตรยาก คอมเมนต์ต่อมา อีกอย่างคือวิธีลดขยะอาหารที่ดีมาก อาหารเลี้ยงฉลองตรุษจีนมันเยอะมหาศาล แทนที่จะทิ้ง เขาเอามาเลี้ยงคนในชุมชน ยั่งยืน ใจบุญ และอร่อย win 3ต่อ คอมเมนต์ต่อมา คุณตัดสินสังคมได้จากการปฏิบัติต่อสัตว์ ที่เมืองไทย หมาจรจัดใส่เสื้อยืดหน้าหนาว แล้วก็นอนในเซเว่น เจ้าของร้านวางชามข้าวไว้ให้ ถ้าพวกเขาใจดีกับหมาจรขนาดนี้ ลองคิดดูสิว่าเขาจะใจดีกับคนขนาดไหน คอมเมนต์ต่อมา อย่าให้คำว่าของเหลือหลอกคุณได้ อาหารตรุษจีนคืออาหารที่แพงที่สุดในรอบปีนะ เป็ดเอยหมูสามชั้นเอยผลไม้แพงๆ การแบ่งปันสิ่งนี้เหมือนแบ่งกระเป๋าแบรนด์เนมให้ใช้ มันคือการกุศลระดับไฮเอนด์ คอมเมนต์ต่อมา เขากำลังทำบุญอยู่ ในความคิดเขา การทิ้งอาหารคือบาป การเลี้ยงคุณคือบุญ ดังนั้นการที่คุณกิน คุณกำลังช่วยเขาในทางจิตวิญญาณ มันเป็นวงจรการให้ที่สวยงามมาก คอมเมนต์ชาวต่างชาติท่านต่อมา พนันเลยว่าแม่เขาดีใจที่เขาขนมา แม่ชาวเอเชียจะเครียดมากถ้าตู้เย็นเต็ม เขาได้เคลียร์ที่ คุณได้กิน ระบบนิเวศสมดุลแล้ว คอมเมนต์ต่อมา การกินอาหารนี้ถือว่าได้รับพร ดังนั้นคุณไม่ได้แค่กำลังรีไซเคิลอาหาร แต่คุณกำลังบริโภคความโชคดีเข้าไปด้วย มันคือความยั่งยืนทางจิตวิญญาณ อ่านคอมเมนต์จบแล้วเป็นยังไงกันบ้างคะ ส่วนตัวแอดมินอ่านเองยังขนลุกเลยค่ะ มันไม่ใช่แค่ความรู้สึกดีใจที่มีคนชมประเทศไทยนะ แต่มันทำให้เราเห็นกระจกสะท้อนตัวเราเอง ในมุมที่เราอาจจะมองข้ามไป เราอาจจะมองว่าการแบ่งแกงถุง การให้ขนม หรือการถามไถ่กันเป็นเรื่องธรรมดามากๆ ใช่ไหมคะ แต่สำหรับชาวต่างชาติที่เขาจากบ้านมาไกล หรือคนที่มาจากสังคมที่ตัวใครตัวมัน สิ่งเล็กๆ ที่พนักงานยิมคนนั้นทำ หรือที่คนไทยหลายๆ คนทำ มันคือยาใจชั้นดีเลยค่ะ สิ่งที่น่าสนใจที่สุดจากเรื่องนี้ คือคอมเมนต์ที่พูดถึงคำว่า เกรงใจค่ะ ฝรั่งหลายคนทึ่งมากที่คนไทยสามารถเปลี่ยนการให้ที่ดูเหมือนการสงเคราะห์ ให้กลายเป็นการให้เกียรติ ประโยคที่ว่า ถ้าคุณจะยอมรับไว้ มันเปลี่ยนความรู้สึกคนรับไปเลยนะ มันทำให้เขารู้สึกว่าเขาสำคัญ และเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของวงจรความสุขนี้ด้วย นี่แหละค่ะ คือเสน่ห์ของคนไทยที่เลียนแบบไม่ได้ และเงินก็ซื้อไม่ได้ แถมยังมีมุมมองเรื่องอาหารที่น่ารักมากๆด้วย แทนที่เราจะมองว่าของไหว้ตรุษจีนเป็นแค่ของเหลือ แต่คนไทยเรามองมันเป็นสะพานค่ะ เป็นสะพานที่เชื่อมเรากับเพื่อนบ้าน เชื่อมเรากับคนแปลกหน้า มันคือความยั่งยืนที่ไม่ได้อยู่ในตำรา แต่มันอยู่ในวิถีชีวิตของพวกเราจริงๆ กินให้อิ่ม แบ่งให้ทั่วถึง และมีความสุขไปด้วยกัน